Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้ยเช้านี้เงินหมื่นดิจิตอลเลื่อนนะคุณผู้ชมเลื่อนแบบไม่มีกำหนดด้วยนะคะ หมายถึงกลุ่มสองนะคะ คือกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มเปราะบางที่มีการระบุว่าจะได้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คาดว่าน่าจะได้ตามนั้นนะคะ ยี่สิบห้า กันยายนก็จะจ่ายกลุ่มเปราะบางแต่ว่ากลุ่มสอง กลุ่มสองเนี่ยเขาหมดลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาใช่ไหมแล้ววันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ยก็จะเป็นการประกาศผลการลงทะเบียนใช่ไหมแต่ปรากฏว่าก็มีการแจ้งมาแล้วโดยทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่าเรื่องการตรวจสอบผู้ลงทะเบียน สามสิบสาม ล้านคนนะกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ เลื่อน เลื่อนการตรวจสอบออกไปแบบไม่มีกำหนดเพราะว่าคือยังไม่ได้ระบุวันที่มาไงว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนวันนี้กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะต้องเดินทางไปลงทะเบียนที่ธนาคารรัฐสามแห่งกลุ่มคนไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องไปนะคะวันนี้ไม่ต้องไปนะเพราะเขาก็เลื่อนเหมือนกันเลื่อนเหมือนกันแบบไม่มีกำหนดเหมือนกันอ่าบอกว่าเดี๋ยวต้องไปหาเงินก่อนก็อาจจะเป็นการใช้งบปีหกแปดซึ่งงบปีหกแปดนักข่าวก็มีการไปถามคุณจุลพันธ์ต่อนะบอกว่าถ้าอย่างนั้นสักไตรมาสหน้าเอ้ยไม่ใช่ไตรมาสแรกปีหน้าพอได้ไหมคุณจุลพันธ์บอกโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดถึงขนาดนั้นโอ้โห แปลว่าอะไรแปลว่าน่าจะไม่ได้แหละเพราะว่าถ้าเกิดได้นะรัฐบาลนะต้องฟันธงต้องรีบพูดต้องรีบเอาเครดิตต้อง take credit แล้วแต่นี่คืออย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดถึงขนาดนั้นนั่นแปลว่าก่อนสงกรานต์ปีหน้าก็จะยังไม่ได้นะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาจริงๆนะบอกว่าจะได้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยนะก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมาควรต้องได้แล้วก็เลื่อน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 มาเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยค่ะสงกรานต์ปีหน้าก็น่าจะยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเงินดิจิตอลเงินหมื่นตรงนี้สำหรับกลุ่มสองเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะจ๊ะอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราเนี่ยจะต้องอยู่ได้ด้วยความหวังอยู่ได้ด้วยความหวังอ้าวถ้าหวังว่ามันจะได้เนี่ยนะเออเราจะได้มีกำลังใจต่อไปสำหรับคนที่อยากได้นะนะส่วนใครที่คิดว่าเออไม่รอแล้วไม่หวังแล้วเดินหน้าทำมาหากินต่อก็โอเคค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะโอเคค่ะ